สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tempo นะคะ วันนี้นะคะหนูจะมารีวิวแมวนะคะ แมวตัวแรกที่หนูจะเอามารีวิวก็คือ แมวของน้องหนูนะคะ ชื่อรันจิค่ะ ก็จะมีความขี้อ้อนแล้วก็ชอบปีนมาตรงหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะ ก็เชิญดูกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูแมวตัวที่สองกันเลยค่ะ บาย นี่นะคะ แมวตัวที่สองก็เป็นของหนูค่ะ ชื่อมังคุดนะคะ อันนี้ก็จะซน ชอบนอนอยู่กลางถนนมีรถมาก็ไม่ชอบหลบนะคะ ก็นอนแผ่ไปเลยค่ะ ค่ะก็ก็จะขี้เล่น แล้วก็เอิ่มก็แรงเยอะนะคะ เป็นตัวเมียทั้งสองนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย